อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวบ้านนะครับ อยากจะทดสอบความรู้ศาสนาเบื้องต้น คนใกล้ๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียเองแล้วก็ ลูกๆหลานๆนะครับ ลองมาฟังคนแรก เดี๋ยวสอบถามภรรยาก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีความรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งคำถามแรกให้พี่น้องฟังนะครับ คนนี้เป็นเมียเองครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับผม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ชื่ออะไรครับ
คอดียะห์ค่ะ
อยากจะทราบครับมีคำถามเกี่ยวกับศาสนานะครับ คำถามเบื้องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศาสนานะครับถามว่าผู้หญิงคนแรกที่เข้ารับอิสลามชื่ออะไรครับ
ท่านหญิงคอดียะห์
ท่านหญิงคอดียะห์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ แล้วก็คุณชื่ออะไรนะครับ
คอดียะห์
เหมือนกันเลยนี่คือภรรยาของผมนะครับ ถามต่อไปจะถามหลานสาวเองนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออัสมาค่ะ
หลานคนนี้ชื่ออัสมานะครับอัสมาประกอบอาชีพอะไรครับผม
ขายขนมครกค่ะ
ขายขนมครกพิกัดครับ
สี่แยกหน้าทับค่ะ
สี่แยกนาทับโม
หมู่ 14
ตำบล
ท่าศาลา
อำเภอ
ท่าศาลา
จังหวัด
นครศรีธรรมราช
ผ่านทางนั้นอย่าลืมจอดซื้อด้วยนะครับชื่อร้านว่า
ราชาขนมครกโบราณสาขา
ราชาขนมครกโบราณสาขา
3ค่ะ
3ครับผมจอดเลยจอดเลยอร่อยโอเคครับเดี๋ยวมีคำถามหนึ่งคำถามเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานศาสนาครับ ตอนที่ท่านนบีอพยพท่านนบีก็เข้าไปอยู่ในถ้ำนะครับอยู่ในถ้ำประมาณ3วัน3คืนทีนี้ในนั้นอ่ะไม่มีอาหารให้ยกเว้นมีสตรีอยู่สองคนนะครับที่เตรียมอาหารไว้สำหรับท่านนบีใครคือสตรีขอชื่อเดียวครับ
อัสมาบินอบูบักรค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออัสมาบินตีอบูบักรค่ะ
อัสมาบินตีอบูบักรนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเขาก็ชื่ออัสมาและก็หลานชื่ออะไรนะครับ
อัสมา
อัสมาเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะมาถามหลานอีกคนนึงนะครับว่าเขามีความรู้พื้นฐานศาสนาแค่ไหนนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ชื่ออะไรนะครับ
นูรุนฮูดาค่ะ
ชื่อนูรุนดานะครับเป็นหลานเองนะครับดูเขามีความรู้แค่ไหนประกอบอาชีพอะไรครับ
ขายขนมครกค่ะ
ขายขนมครกเช่นเดียวกันพิกัดครับผม
บ้านบางตงจ้ะ
บ้านบางตงหมู่
หมู่15
ตำบล
ท่าศาลาท่าศาลา
อำเภอ จังหวัด
นครศรีธรรมราช
80160อย่าลืมนะครับผ่านทางนี้ซื้อขนมครกนูรุนฮูดาด้วยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ราชาขนมครกโบราณสาขา4ค่ะ
สาขาสีอร่อยมาชาอัลลอฮ์ทราบไหมครับว่าตอนที่ท่านนบีเสียชีวิตท่านนบีนอนบนตักของใครซึ่งเป็นภรรยาของท่าน
ท่านหญิงอาอิชะห์ค่ะ
ท่านหญิงไอชาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสุดยอดมากขอบคุณมากนะครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ผมตามหาหลานอีกคนนึงนะครับ ไปถึงบ้านเลยครับไปถึงบ้านเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับผม
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
อุไมระค่ะ
ชื่ออุเมรานะครับประกอบอาชีพอะไรครับผม
ขายไก่ค่ะ
ขายไก่ในตลาดสดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตลาดสดแล้วก็ที่บ้านก็มีคนมารับไก่ด้วย
ใช่ค่ะ
พิกัดไหนครับ
พิกัดบ้านเลขที่214/1หมู่15
หมู่15ตำบล
ตำบลท่าสารา
อำเภอ
อำเภอท่าศาลา
จังหวัด
นครศรีธรรมราชค่ะ
ก็หลานๆผมอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยครับมีคำถามความรู้ศาสนาเบื้องต้นนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับที่ถูกฆ่าหรือว่าเป็นชะฮีดแต่ว่าเป็นผู้หญิงก็เรียกชะฮีดะห์นะครับคนที่ถูกฆ่าเนื่องด้วยศาสนาเป็นผู้ศรัทธาที่ถูกฆ่าเนื่องด้วยศาสนาเขาเรียกชะฮีดผู้หญิงคนแรกที่ชะฮีดชื่ออะไรครับผม
สุมัยยะค่ะ
สุมัยยะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็หลานชื่ออะไรนะครับ
อุไมระค่ะ
คล้ายกันเลยนะไม่เหมือนกันนะครับสุมัยยะกับอุมัยระแต่สระเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สุมัยยะ อุมัยระนะครับอย่าลืมนะครับผ่านทางนี้มาซื้อไก่หลานคนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากนะคร
คั่ะ
บ คนต่อไปนะครับผมจะตามหาหลานๆให้ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจอแล้ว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  อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตัดนีมค่ะ
ตัสนีมดีเลยนะครับหลานตัสนีมนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ17ค่ะ
อายุ17เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ท่าศาลาประสิทธิศึกษาค่ะ
เรียนอยู่ท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะครับหลานชื่อตัสนีมนะครับดีเลยครับถ้างั้นตั้งคำถามเลยนะครับว่าตัสนีมเป็นชื่อของอะไร
ชื่อของน้ำพุในสวรรค์ค่ะ
ชื่อของน้ำพุในสวรรค์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะน้ำพุในสวรรค์นี่มันจะมีอยู่ 3-4 ชื่อนะครับที่จำได้ก็คือมีตัสนีมมีกาฟูรอและมีซันซาบีลนะครับซันซาบีล กาฟูรอและตัสนีมนะครับขอบคุณมากนะครับเก่งมากเลยสลามอะลัยกุมครับผมหลานก็ตอบว่าตัสนีมนะครับเป็นน้ำพุอยู่ในสวรรค์เพราะนั้นชื่ออยู่ในสวรรค์แล้วขอให้ตัวของเราได้อยู่ในสวรรค์ด้วยนะครับในวันโลกหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์ครับอามีนนะครับขอบคุณมากครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรายการ ทดสอบความรู้ศาสนากับ5คำถามง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะถามคำถาม คลิปละ5คำถามนะครับคำถามเกี่ยวกับอิสลามผมเจอใครผมจะลองถามคำถามเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่าเขามีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับพี่น้องช่วยกดติดตามช่องของมันศูร อับดุลลอฮฺนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับเรามาร่วมกันเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ตะอาลาและทำงานเพื่อศาสนาของพระองค์กันเถอะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ